สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เลิกงานมาสมปากค่ะพี่น้อง พอดีผักดองของเฮาเป็นแล้ว แล้วก็แหนม แหนมยังเหลืออยู่จ้ะทุกคน ก็สิมากินแหนมกับบักพริกหน่วย ก่อนเด็กน้อยสิลงมาก่อน ลูกชายพาหมู่มาเล่น ผักดอง แซ่บ พริกคือเผ็ดอะ ผักเขียวปลีเอามาดองทุกคน ตุ่มใส่กัน มีแต่ดอง มื้อกินของดอง อยู่เมืองนอกได้กินส่ำนี้ก็ว่าหรูแล้ว บ้านเฮาก็สิหัวขวนเนาะ ได้กินแหนมกับผักส้ม ก็คือสิแซ่บแฮง ลองมาอยู่นี่เบิ่ง เจ้าสิรู้สึก การได้กินอาหารบ้านเฮาน่ะ คือโพดแล้ว อยากกินต้องเฮ็ดเองค่ะ แหนมกับผักดองกับบักพริกหน่วย ไปแล้วจ้ะพี่น้องคะ เริ่มเผ็ดแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ผ่านการสร้างรายได้แล้ว โฆษณาเข้าแล้วพี่น้องค่ะ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อจ้ะ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เมนูต่างแดน สิหาหยังมาสู่เบิ่งอีก จั่งค่อยเบิ่งนะจ้ะพี่น้อง ไปก่อนจ้ะ